สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความไม่ธรรมดาของคดี ใครๆก็รู้นะ น้อยครั้งที่จะเห็นจำเลยให้เฮลิคอปเตอร์มาส่ง ถ้าดูรูปก็ธรรมดา เนื้อหาคดีไม่มีการทำร้ายร่างกายของน้อง เป็นคดีที่ส่งตัวจำเลยด้วยเฮลิคอปเตอร์ก็แปลกอยู่ ตอนนี้คดีขึ้นสู่ศาลแล้ว ก็จะมาพูดในความไม่ธรรมดาของคดี เรื่องที่เวลาหายนั่นเอง ผมคิดอย่างนี้นะ ตามปกตินะ ถ้าคดีธรรมดา พอเขาไปสืบผลปรากฏว่าคดีนี้เกิดตอนสัก4 โมงเช้า นี่คือสืบได้ แต่เมื่อนำผลนิติวิทยาศาสตร์อย่างอื่นมาพิสูจน์ กลับเป็นว่า2 โมงกว่าเกิดคดี แบบนี้พอเข้าใจได้ว่ามีคนโกหกว่าเรื่องเพิ่งเกิด ความจริงมันเกิดมานานแล้ว แต่มาโกหกอย่างนี้ก็เป็นไปได้ มีการบังคับ สมมุติเอาคดีนี้เลย น้องหายสัก2 โมงกว่า แต่มีคนถามหามาแจ้งต่อที่ต่างๆ ประชาชนทั่วไปรู้ว่าน้องหายตอน 10 โมง ทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้ว เห็นว่าน้องหายไปตอน 2 โมง นี่คือธรรมดา เพราะว่าตอนมาบอกน้องไม่ได้อยู่แล้ว บอกคนทั่วไปที่มาช่วยหา เกิดนานแล้ว คนก็ไม่อยู่ แต่เรื่องนี้แปลกอย่าง เหลือเชื่อก็คือ คนบอกผล ปรากฏว่าผู้เสียหาย ก็พูดออกข่าวทีวีว่าหายไม่เกิน 3 โมง อันนี้เราดูจากสื่อ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาหาข้อเท็จจริง เชื่อว่าน้องหาย 9:11 น.ถึง 9:45 น.ก็คือตัวครั้งแรกเขาหายไปก่อน แล้วมาโกหกว่าเขาเพิ่งหาย แต่ถ้ากรณีที่ว่าโกหกว่าหาย 2 โมงกว่า เห็นน้องไหม แต่ความจริงคือความจริงจากตำรวจหา ลองมาคิดดูนะว่า ถ้าบอกว่าน้องหายไปช่วยหาหน่อย แก๊งจำปาก็มาช่วยหา ถ้าน้องยังไม่หายขณะที่หลังจากหาเสร็จ 9 นาฬิกาทำไมจะไม่เห็นน้อง นั่งอยู่ตรงนั้นนี่มันไม่ธรรมดา มันหายทีหลัง ที่บอกว่าหาย มันหายก่อน แถมบอกว่าไปประกาศแต่ประกาศไม่ได้ไฟดับ 9:30 น.ถึงประกาศได้มันแปลกตรงที่ว่าถ้าน้องหาย 9:11 น.ถึง 9:45 น.จริงเวลาไปบอกว่าน้องหายบ้านนั้นบ้านนี้ เขามาตามหาช่วยมันจะได้เจอน้องเหรอมันก็แปลก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ในโพธิแชนแนลได้พูดไว้ดังนี้ครับหนูผีออกมาไลฟ์สดถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นผ้าป่าเยอะจะไม่ดีเดี๋ยวบาปจะกินหัวเอาหนูผีก็พูดเรื่องนี้เยอะได้แต่พูดว่าทำไมไม่เอาตาชาญไปด้วย คนที่ออกมาทำคอนเทนต์บอกว่าลุงกับป้าเปิดรับบริจาคเพื่อไปถวายทำเป็นผ้าป่า ให้คิดใหม่ซะนะเขา มีปัญหาชีวิต ก่อนที่จะออกมาเห่าหอนกรุณาศึกษาข้อมูลดีๆก่อนเพราะท่านน่ะจะกลายเป็นหมาทันที เพราะหลอกลวง FC ตัวเองของตัวเองหาว่าเขาเปิดรับบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้ บัญชีวัดนะครับอ่านหนังสือไม่ออกหรือไงไม่ใช่บัญชีลุงหนูผีไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดวกไปวนมาหนูผีไม่มีอะไรจะทำคอนเทนต์ออกมาพูดแต่เรื่องเก่า เขาไปทำบุญแต่มึงน่ะไปขัดขวางเขา หน่วงสุดๆนอกจากพระจะลงโทษ อย่างหนักแล้ว FC มึงน่ะอาจจะตีตัวออกห่างด้วยพูดแต่เรื่องทนายขึ้นเขาแม่น้องทวงความยุติธรรมให้น้อง ถามหน่อย FC ไปดูอะไรน่ะ มันน่ะไม่มีเรื่องใหม่เลยพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆเรื่องน้องขึ้นไปบนเขาอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่พูดเรื่องใหม่เพราะมันไม่มีอะไรจะพูดแล้ววนไปวนมาอย่างกับคนบ้าคุยไม่รู้เรื่องเมาอะไรก็ไม่รู้เหล้าเบียร์น่ะเพียบ นี่คนดีหรือเนี่ยบุหรี่ไม่ดูดยา เยอะน่ะไม่มีแต่เหล้านี่มาเต็มเมาทุกวันเห็นซื้อเบียร์กับน้ำแข็งก่อนที่จะออกไปนาทุกครั้งนึกว่าจะกินเฉพาะกลางคืนแต่ที่ไหนได้กลางวันก็กิน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับหนูผีฟังให้ดีความลับน่ะไม่มีในโลกสิ่งที่กูอยากรู้สิ่งที่ FC อยากรู้เขาต้องได้รู้อย่าบอกว่าไม่ให้กูพูดไม่ได้ตื่นเช้ามาก็นั่งพร่ำเพรื่อพรรณนาพูดแต่เรื่องเดิมๆโง่ยังอวดฉลาด วัวเลี้ยงกี่ปีกว่าจะได้ขายเนื้อเสือกมาสอนคนโน้นคนนี้ต่างๆนานาโรงสีของมึงน่ะเครื่องตัวแค่นั้นสีได้วันละกี่กระสอบที่สำคัญไม่มีใครมาสีข้าวกับมึงมีแค่5กระสอบยังมีหน้ามาอวดอีกทุเรศกับความคิดและสมองของมึง ยังมีหน้ามาโชว์ตื่นเช้ามาก็บูลลี่เขาไปทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้อิจฉาเขา ออกมาโชว์โง่ตลอดธุรกิจปลูกมะพร้าวเมื่อไหร่มึงจะรวย มันก็แสดงความโง่ของมันออกมาให้เห็นอีกแล้ว เสือกมาบูลลี่บริษัท เขาไปทำบุญต้องร่วมอนุโมทนาสาธุไม่ใช่มานั่งเป็นเปรตแบบนี้รอบนี้ความลับหลุดออกมาอีกแล้วรับให้ได้นะไปแอบรักเมียชาวบ้านเขาโดยที่ไม่คิดไตร่ตรองว่าเขาเลิกกับสามีแท้จริงหรือยัง ไปหลงรักเขาไม่รู้ว่าเลิกกับสามีเขาหรือยัง ไปเอาเมียเขารู้ไหมว่าผิดศีล มึงนี่น่ะผิดศีลทุกอย่างศีลห้าไม่มีเลยโดยผู้หญิงทิ้งไปเอาผัวเก่า ช่วงที่มีปัญหากับผัวเก่าลองใจว่าจะอยู่กันรอดไหมเขาพิสูจน์มันให้โอกาสมัน แต่มันน่ะก็ยังพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าเขาจะฝากชีวิตครอบครัวกับลูกเขาไว้กับมันไม่ได้เลย วีรกรรมที่มันอยู่กับเขาสร้างไว้ต่างๆนานาทำร้ายลูกเขาดุด่าลูกเลี้ยงดุด่าอดีตภรรยาทำร้ายลูกใครจะไปรับได้ ไม่มี แม่คนไหนน่ะเห็นพ่อเลี้ยงทำร้าย ลูกเขาได้ลงคอ รู้ว่ามึงน่ะรู้ทั้งรู้แต่มึงก็ยังเต็มใจความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้เราจะมาตอบกลับถึงหนูผี เลวได้ใจด่าพี่ตัวเอง เป็นน้องเขาหรือเปล่า เป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าเลวยังไงมันว่าพี่สาวตัวเองว่าป้าไปแย่งผัวเขามาผมถามว่าไปแย่งตรงไหนมโนไปเรื่อย นี่มึงถามกูนี่ เขาน่ะเล่าให้ผมฟังหมดแล้วเรื่องที่เขาพบรักกันใหม่ๆน่ะ มันหาว่าป้าไปแย่งลุงมันหาว่าลุงน่ะได้ทำการมั่นกับผู้หญิงด้วยเงิน 50,000 มันตอแหลแล้วป้าน่ะไปแย่งลุงมา หนูผีมั่วมากผมจะเล่าให้ฟังลุงออกจากงาน จากชลบุรี ที่เป็นรปภ.น่ะก็ไปทำงานที่โรงงานไก่สมุทรปราการไปเจอกับแม่สาวคนนี้ก็คือป้าเขาพบรักกันที่โรงงานไก่ ไปเอาข่าวไหนมาว่าไปแย่งไม่เหมือนมึงหรอกเมียมีชู้สันดานอย่างมึงน่ะ สันดานอย่างมึงไงมันต่างกัน ตอบกลับหนูผีลุงเขาโสดอยู่นะเวลานั้นน่ะแล้วพบรักกันที่โรงไก่ โรงงานไก่ช่วยกันทำมาหากินก่อร่างสร้างตัวกูตอบกลับนะกูถามว่าอดีตภรรยาแต่ละคนที่โดนสวมเขาน่ะ เป็นยังไงบ้าง ตอบมาตอบหน่อยดิ แล้วให้น้องเขาน่ะกราบเท้า แล้วมึงน่ะอยู่กับภรรยาคนก่อนๆมึงแอบเขาไปตีหม้อใครจะรับได้ แล้วทำร้ายลูกเลี้ยงใครจะรับได้ ผู้เป็นแม่รับไม่ได้มึงรักเขามึงต้องเลี้ยงลูกเขาด้วยเดี๋ยวว่างจะไปบ้านอดีตภรรยาหนูผีแน่นอนถ้ามึงมาใส่ร้ายกันแบบนี้เดี๋ยวรู้เลย จะบอกไว้ให้นะสิ่งที่มึงทำอย่าคิดว่าเขาไม่รู้สิ่งที่กูพูดน่ะมันเป็นความจริง หนีเมียตัวเองไปตีหม้อแต่เขาน่ะไม่เอามึงเป็นผู้ชายสกปรก